ท่านผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ งานสัมมนาที่สุราษฎร์ธานีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูความรู้สึกกันนะคะ ว่าท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านรู้สึกกันอย่างไรค่ะ มาเลย สวัสดีค่ะ วันนี้งานสัมมนาบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ก็บรรยากาศรู้สึกว่าเป็นกันเองกันดีครับ แล้วก็
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องการรับรองเรื่องอาหารอะไรก็โอเคมากเลยครับ
โอเคมากเลย
ครับ
ปกติมาทุกครั้งเลยไหมคะ
ครับก็ผมเป็นครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจ
ที่นี่คือครั้งแรกเลยครั้งแรกประทับใจแล้วเนี่ย
ครับผม
ควรจะมาไหมรอบต่อไป
มาแน่นอนครับชัวร์ครับผมครับ
มาแน่นอนชัวร์โอเค แล้วกับหัวข้อจุดเปลี่ยนวันนี้ค่ะ ในงานสัมมนาเราได้ข้อคิดอะไรกลับไปบ้านบ้าง
ครับก็ถ้าพูดถึงในแง่ธุรกิจการทำงานอะไรก็รู้สึกว่าเป็นความรู้สึกดีๆที่ทางบริษัทเขามาช่วยอ่าทำให้การทำธุรกิจของเราเนี่ยง่ายขึ้นโดยคิดให้เบ็ดเสร็จอ่าสร้างกรอบสร้างแนวทางในการต่อยอดธุรกิจถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากครับผมสำหรับคนที่อ่าตั้งใจที่จะทำเกี่ยวกับจานดาวเทียมครับผม
ค่ะ วันนี้มาสัมมนาหัวข้อจุดเปลี่ยนได้ข้อคิดอะไรบ้างคะ
ครับ ได้ก็โดยส่วนมากก็น่าจะเป็นความรู้นิดหน่อย
ค่ะ
นะฮะที่ว่าเราเอามาต่อยอดของเราที่ว่าเราจะทำเกี่ยวกับพวกจานดาวเทียม
อืม ลองยกตัวอย่างสักข้อหนึ่งให้ทางบ้านฟังได้ไหมคะ
นะครับ เอ่อที่ดูดูนี้แล้วก็จะเป็นในการของการบริการต่อเนื่องลูกค้า
ค่ะ
อ่าตัวนี้นี่คือจุดหลักอยู่แล้วล่ะใช่ไหมถ้าเรามีลูกค้ามากเราก็ขายได้มาก
อืม
ใช่ไหมถ้าเราทิ้งลูกค้าเนี่ยลูกค้าเราก็หายไปเลย
ค่ะ ค่ะ
นะถึงเราทำแล้วเนี่ยช่วงนี้กำไรเราอาจจะได้น้อยแต่เราทำเพราะใจรักแหละ
อืม
เราถือว่าเป็นอาชีพของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมอ่าถ้าว่าเราไม่รักษาอาชีพของเราเนี่ยเราก็ทำไม่ได้อยู่แล้วล่ะ
อืม
ทำไปกินไปนี่ก็จบเลยเราก็ทำเออได้กำไรนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอาจจะขาดทุนไปมั่งก็สลับกันค้าขายเราถือว่ามันปกติ
ค่ะ ก็ทำเพราะรัก แล้วก็รักษาธุรกิจของเราด้วย
ใช่ ใช่เราทำเพราะใจรัก
ค่ะปกติมาสัมมนาทุกครั้งไหมคะกับ พี เอส ไอ
ส่วนมากถ้าเป็นของพีไอมาทุกครั้งเลย
อืม ทำไมต้องมาทุกครั้งกับงานสัมมนา
เพราะว่าเราเป็นแฟนของพีไออยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะแบรนด์ของเราที่เราขายอยู่หลักๆก็พีไอหมด
อืม
ของยี่ห้ออื่นก็มีมั่งประปราย
ค่ะ
นะฮะแต่เน้นแล้วก็จะเน้นของ พี ไอ
จุดเด่นคืออะไรคะ พี เอส ไอทำไมไม่ขายแบรนด์อื่น
ของพีไอเนี่ยในเรื่องของคุณภาพสินค้าด้วยแล้วก็พอเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยของ
ค่ะ
พี ไอ จะแก้ได้ไว
อืม ดูแลกันดี
ใช่แก้ได้ไวมาก
ดูแลกันตลอด